สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับครูโบเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับการดูดซับน้ำของวัสดุไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมคะ ว่าวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยจะมีสมบัติในการดูดซับน้ำซึ่งจะมีวัสดุที่มีสมบัติในการดูดซับน้ำและมีวัสดุที่ไม่มีสมบัติในการดูดซับน้ำถูกต้องไหมคะ ซึ่งเราจะมาเช็คว่าวัสดุชนิดไหนบ้างที่ดูดซับน้ำได้ และวัสดุชนิดไหนบ้างที่ดูดซับน้ำไม่ได้ ผ่านกิจกรรมที่หนึ่ง การดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดเป็นอย่างไร ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจะมีทั้งหมดสองตอน ซึ่งในชั่วโมงนี้เราจะเรียนรู้ในตอนที่หนึ่งกันก่อน ซึ่งให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปที่หน้า ยี่สิบห้า รอครูโบเลยนะคะ และเปิดแบบบันทึกกิจกรรมไปที่หน้า สามสิบหก รอครูโบเหมือนเดิมค่ะ ก่อนอื่นก็มาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ เด็กๆจำได้ไหมครั้งที่แล้วเราไป Happy Birthday เด็กผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหมคะ ซึ่งในขณะที่เขากำลังจะเป่าเทียนอยู่เนี่ย เขาก็มือปัดไปโดนแก้วน้ำใช่ไหมคะ แล้วน้ำก็หกรดโต๊ะ ซึ่งเขาก็สังเกตเห็นว่า อยู่ๆน้ำที่ควรจะเลอะอยู่บนโต๊ะเนี่ย ก็ได้แทรกซึมหายไป เขาก็เลยสงสัยว่าวัสดุอะไรที่ใช้ ทำผ้าปูโต๊ะนั่นเอง อะไรอยู่ที่ปูโต๊ะอยู่ ซึ่งเขาก็ได้คำตอบว่าคือผ้านั่นเอง เพราะอะไรคะ เพราะผ้าเป็นวัสดุที่มีสมบัติในการดูดซับน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาเช็คเพื่อความแน่ใจอีกครั้งหนึ่งว่า จริงๆแล้วผ้าเป็นวัสดุที่สามารถดูดซับน้ำได้จริงๆหรือเปล่านั่นเองค่ะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ การดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดเป็นอย่างไร จุดประสงค์ของกิจกรรมในตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆบันทึกผลไปพร้อมๆกับครูโบเลยนะคะ ในหน้า สามสิบหก นะ ว่าทำกิจกรรมนี้ไปเพื่ออะไรนะคะ ทำกิจกรรมนี้เพื่อสังเกต และเปรียบเทียบสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดนั่นเองค่ะ มาอภิปรายจุดประสงค์ของกิจกรรมตอนที่หนึ่งนะคะ เพื่อเคลียร์มากขึ้นว่าจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ให้เราทำไปเพื่ออะไรนะคะ หนึ่งกิจกรรมเรื่องนี้นักเรียนจะเรียนเรื่องอะไร อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะได้เรียนเกี่ยวกับการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดนั่นเองค่ะ สอง นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องนี้ด้วยวิธีใด เอ๊ะ วิธีไหนนะ ก็คือการสังเกตโดยใช้ ดวงตาในการดูนั่นเองค่ะ สาม เมื่อเรียนแล้วนักเรียนจะทำอะไรได้ เมื่อเรียนจบในตอนที่หนึ่งแล้วของกิจกรรมที่หนึ่ง เด็กๆจะสามารถทำอะไรได้คะ เด็กๆก็จะสามารถเปรียบเทียบสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิด และอธิบายสมบัติการดูดซับน้ำของวัตถุและวัสดุที่ใช้ทำวัตถุได้นั่นเองค่ะ อืม กิจกรรมที่หนึ่งนะคะทำอย่างไรอย่างที่ครูโบบอกว่าอยู่ในหน้าไหนเอ่ย อยู่ในหนังสือเรียนหน้า ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะให้เด็กๆตั้งใจอ่านเลยนะคะว่าตอนที่หนึ่งเราจะต้องทำอะไรหรือครูโบซึ่งเป็นตัวแทนที่จะทำกิจกรรมให้เด็กๆได้ดูกันเนี่ยจะต้องทำอะไรให้เด็กๆได้ดูได้ชมกันบ้างนะคะตั้งใจอ่านเลยนะคะมีแค่ห้าข้อเองหลังจากนั้นเมื่อเด็กๆอ่านจบแล้วให้เด็กๆเลื่อนผ่านไปนะคะแล้วไปพบกับคำถามของครูโบครูโบก็จะมีคำถามมาถามเกี่ยวกับ การทำอย่างไรว่าเด็กๆเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะว่า กิจกรรมนี้เราต้องทำอะไรนะคะโอเคไหม มาดูคำถามกันค่ะเพื่ออภิปรายทำอย่างไรในกิจกรรมที่หนึ่งตอนที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง กิจกรรมนี้เริ่มทำกิจกรรมอย่างไรอ่าเริ่มเลยเราจะต้องทำอะไรคะ เริ่มเลยเราก็สังเกตลักษณะของวัสดุแต่ละชนิดอย่างละเอียดค่ะโดยบันทึกผลการสังเกตลงไปในหน้า สามสิบหก นั่นเองในตารางที่หนึ่งผลการสังเกตเนื้อวัสดุนั่นเองนะคะสังเกตรูพุนของวัสดุนั่นเองว่ามีรูพุนหรือไม่มีรูพุนนะคะจากนั้นอภิปรายว่าถ้าจุ่มวัสดุแต่ละชนิดลงไปในน้ำสีซึ่งวันนี้เราจะใช้สีเขียวเด็กๆเตรียมสีเขียวมาระบายสีเลยนะคะวัสดุชนิดใดจะดูดซับน้ำสีได้ดีที่สุดและบันทึกผลลงไปอยู่ในหน้า สามสิบหก เหมือนกันค่ะ สอง ดูดซับได้ดีคำคำนี้หมายถึงอะไร ก็หมายถึงความสามารถที่น้ำสามารถเข้าไปในวัสดุได้มากนั่นเองค่ะ สาม ต้องสังเกตอะไรบ้างเพื่อระบุว่าวัสดุใดดูดซับน้ำได้ดี เอ๊ะเราต้องสังเกตหรือว่าดูอะไรบ้างนะ ก็ปริมาณน้ำที่แทรกเข้าไปในวัสดุนั่นเองค่ะโดยดูจากปริมาณน้ำที่เหลืออยู่ในภาชนะที่ครูโบจะใส่น้ำให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ดูว่าปริมาณน้ำเท่าเดิมหรือว่าลดลง อืม ถ้าเท่าเดิมผลจะเป็นออกมาแบบไหน ถ้าลดลงผลจะมาเป็นแบบไหน อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูผลการทดลองกันนะคะ และข้อสี่นะคะ หลังจากอภิปรายเกี่ยวกับการดูดซับน้ำของวัสดุแล้วต้องทำอะไรต่อไป เราก็ต้องร่วมกันวางแผนเพื่อตรวจสอบการดูดซับน้ำของวัสดุสี่ชนิด ซึ่งวัสดุสี่ชนิดนั้นก็มีพลาสติก ผ้าฝ้าย กระดาษ และอลูมิเนียมฟอยล์นั่นเองค่ะ เพื่อสรุปว่าวัสดุชนิดใดดูดซับน้ำได้ดีที่สุด ซึ่งครูโบ หลังจากนี้นะคะครูโบก็จะพาเด็กๆไปสังเกตลักษณะเนื้อของวัสดุ รวมถึงร่วมกันอภิปรายเกี่ยวกับการดูดซับน้ำของวัสดุ ซึ่งให้เด็กๆสิ่งที่ครูโบจะพาอภิปรายนะคะ จะอยู่ในหน้า ยี่สิบห้า ว่าครูโบต้องพาเด็กๆอภิปรายอะไรบ้าง เช่นจำนวนชนิดของวัสดุที่ต้องใช้ คืออะไรนะคะ ซึ่งเด็กๆจะนำการอภิปรายของเราเนี่ยไปเติมในหน้า สามสิบเจ็ด นะคะ ตัวอย่างเช่นนำวัสดุที่ต้องใช้มากี่ชนิดอ่าเดี๋ยวเราก็จะไปอภิปรายกันนะคะว่าใช้วัสดุทั้งหมดกี่ชนิดนะคะ ซึ่งก็เห็นบนหน้าจอแล้วว่ากี่ชนิด สี่ ชนิดนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปทำกิจกรรมกับครูโบกันเลย มาค่ะ มาสังเกตลักษณะของเนื้อวัสดุ ว่าวัสดุ สี่ ชนิดที่ครูโบนำมาให้เด็กๆได้ทดลองกันเนี่ย ได้สังเกตกันเนี่ย มีลักษณะยังไงนะคะ โดยเด็กๆต้องเปิดแบบบันทึกกิจกรรมไปที่หน้า สามสิบหก นะคะ เพื่อบันทึกในตารางที่ หนึ่ง ผลการสังเกตเนื้อวัสดุนะคะว่าวัสดุแต่ละชนิดทั้ง สี่ ชนิดเนี่ยมีรูพรุนหรือเปล่า แล้วรูพรุนเนี่ยมีขนาดเล็กปานกลางหรือว่าใหญ่นะคะ โดยเราจะสังเกตไปทีละตามลำดับนะคะ ลำดับแรกคือพลาสติกใช่ไหมคะ พลาสติก ไม่มีรูพรุนนะคะ พลาสติกไม่มีรูพรุนนะ ถ้าเด็กๆมองจากจอไม่ชัดนะคะ ให้สังเกตพลาสติกจากที่บ้านของตัวเองได้เลยนะคะ แผ่นพลาสติก ถุงก๊อบแก๊ปทั่วไปนะคะ ต่อไปผ้าฝ้ายอ่าผ้าฝ้ายของครูโบเป็นสีฟ้านะคะ มีรูพรุนนะคะ แล้วรูพรุนค่อนข้างใหญ่เลยนะคะอ่าต่อไปลำดับที่สามกระดาษนะคะ กระดาษของครูโบก็ใช้กระดาษ เอ สี่ ธรรมดาเลยนะคะ กระดาษมีรูพรุนนะคะ เราจะเห็นว่ามันโปร่งๆอยู่ แต่ว่าค่อนข้างเล็กนะคะ บันทึกผลลงไปเลยนะ และสุดท้ายนะคะ อลูมิเนียมฟอยล์อ่าเด็กๆเคยเห็นอลูมิเนียมฟอยล์ไหม ไว้ห่ออาหารนะคะ ไว้ห่ออาหารอลูมิเนียมฟอยล์ไม่มีรูพรุนนะคะ ให้เด็กๆบันทึกผลลงไปเลยนะ แล้วเราจะมาอภิปรายกันว่า วัสดุชนิดไหนเนี่ย ทั้งสี่ชนิดนี้ไม่ว่าจะเป็นพลาสติก ผ้าฝ้าย กระดาษ แล้วก็อลูมิเนียมฟอยล์ เด็กๆมาร่วมอภิปรายกับครูโบว่าเด็กๆสังเกตจาก ลักษณะของรูพรุนแล้ว สิ่งที่มีรูพรุนก็คือ ผ้าฝ้ายกับกระดาษถูกต้องไหมคะ สิ่งที่ไม่มีรูพรุนคือพลาสติกกับอลูมิเนียมฟอยล์ถูกต้องไหมคะอ่ะเด็กๆคะมาอภิปรายกับครูโบ ว่าวัสดุชนิดไหนที่จะดูดซับน้ำได้ดีที่สุดอ่า ซึ่งรูพรุน การพิจารณารูพรุนขนาดของรูพรุนก็มีผลต่อคำตอบเหมือนกัน ตอนนี้สิ่งที่เด็กๆคิดว่า อะไรจะสามารถดูดซับน้ำได้ระหว่างสิ่งที่มีรูพรุนกับสิ่งที่ไม่มีรูพรุน อ่าตอนนี้เรามีตัวเลือกสองทางนะคะ ถ้าเด็กๆตอบว่า ตัวเลือกที่มีรูพรุนเด็กๆก็เบนเข็มไปหา กระดาษกับผ้าฝ้ายเลยใช่ไหมคะแล้วก็พิจารณาว่า ขนาดของ รูพรุนเนี่ยมีผลต่อการดูดซับน้ำหรือเปล่าซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูจากผลการทดลองกันโอเคไหมคะ ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองกันนะคะเราก็มาร่วมกันอภิปรายประเด็นต่อไปนี้กันก่อนนะคะ ครูโบจะอภิปรายตามประเด็นในหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในหน้า ยี่สิบห้า เลยนะคะจำนวนชนิดของวัสดุที่ต้องใช้มีกี่ชนิดเอ่ย ซึ่ง คำตอบเหล่านี้ที่เราจะอภิปรายกันต้องตอบคำถามลงไปในแบบบันทึกกิจกรรมด้วยนะในหน้า สามสิบเจ็ด นะคะเราใช้วัสดุทั้งหมดกี่ชนิดคะที่ใช้ สี่ชนิดใช่ไหมคะได้แก่อะไรบ้างมี แผ่นพลาสติกถูกต้องไหมคะมีแผ่นพลาสติก มีผ้า มีผ้านะคะ มีกระดาษ แล้วก็มีอะไรอีกอลูมิเนียมฟอยล์ถูกต้องไหมคะซึ่งครูโบพาเด็กๆได้สังเกตลักษณะของวัสดุทั้งสี่ชนิดไปแล้วว่ามีลักษณะของรูพรุนเป็นแบบไหนนะคะอะไรบ้างที่มีรูพรุนอะไรบ้างที่ไม่มีรูพรุนแล้วรูพรุนมีขนาดเล็กปานกลางหรือว่าใหญ่ครูโบพาเด็กๆสังเกตไปแล้วนะคะต่อไปจำนวนแก้วน้ำที่ต้องใช้ครูโบไม่ได้ใช้แก้วน้ำนะคะครูโบใช้บีกเกอร์แทนนะคะสิ่งนี้เรียกว่าบีกเกอร์นะคะเป็นอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นะคะโดยทำไมครูโบถึงใช้บีกเกอร์เพราะว่าบีกเกอร์เนี่ย นักเรียนเห็นไหมว่า ตรงนี้เขาบอกค่าเท่าไหร่ หกร้อยมิลลิลิตรใช่ไหมคะซึ่งการเติมน้ำลงไปเนี่ยควรจะเติมน้ำในการทดลองควรจะเติมน้ำครึ่งหนึ่งของ อุปภาชนะที่เรานำมาใช้ใช่ไหมคะซึ่งครูโบเติมน้ำไปเท่าไหร่คะ เติมน้ำไป อ่ะอาจจะเห็นไม่ชัด อ่ะเติมน้ำไปเท่าไหร่คะสามร้อยมิลลิลิตรซึ่งน้ำเป็นยังไงคะ ซึ่งขนาดซึ่งน้ำ ซึ่งน้ำเป็นยังไงเอ่ยขนาดเท่ากันไหมคะสามร้อยมิลลิลิตรทั้งสี่ใบเลยไหม ปริมาณน้ำเท่ากันไหมคะทั้งสี่ใบปริมาณเท่ากันไหมอ่าสังเกตนะคะปริมาณเท่ากันนะคะครูโบเติมลงไปสามร้อยมิลลิลิตรเท่ากันทั้งสี่ใบเลยนะคะต่อไป ขนาดของแผ่นวัสดุเรากลับมาดูที่วัสดุอีกครั้งหนึ่งขนาดของแผ่นวัสดุมีขนาดเท่ากันไหมคะอ่าจากที่ครูโบโชว์ให้เด็กๆดูมีขนาดเท่ากันนะคะโดยครูโบวัดให้มีความกว้างเท่ากับ อ่าดูตัวอย่างแค่อันหนึ่งก็กันอลูมิเนียมฟอยล์มีความกว้างเท่ากับ สิบห้าเซนติเมตรและยาว ยี่สิบเซนติเมตรนะคะทั้งสี่ชิ้นเลยนะคะมีขนาดเท่ากันต่อไปวิธีการจุ่มวัสดุนะคะครูโบก็จะขออนุญาต ใช้วิธีการขยำขยำนะคะแล้วก็จุ่มลงไป โดยใช้ครูโบหาที่คีบไม่เจอนะคะครูโบก็จะใช้ตะเกียบแทนนะคะในการยกมันขึ้นยกมันลงนะคะโอเคไหมแล้วก็เวลาที่จุ่มวัสดุลงไปใช้เวลาเท่าไหร่คะเราต้องบันทึกลงไปในแบบบันทึกกิจกรรมด้วยนะเราจะใช้เวลาทั้งหมดในการจุ่มวัสดุแต่ละชนิดนะคะสิบวินาทีนะคะ และหลังจากนั้นสิ่งที่ต้องสังเกตหลังจากยกวัสดุขึ้นจนไม่มีน้ำสีหยดออกจากวัสดุครูโบจุ่มสิบวินาทีแล้วครูโบก็ค้างไว้ให้น้ำหยดหยดจนหมดนะคะแล้วก็ถึงอ่านค่าว่าแล้วครูโบก็จะใช้ปากกาเมจิก ขีดเส้นนะคะว่าหรือว่าเราจะดูตามตามด้วยความที่มันเป็นบีกเกอร์มันสามารถดูปริมาตรของน้ำได้นะคะ ก็ง่ายต่อการที่เราจะดูปริมาตรของน้ำว่ามันลดลงหรือ เท่าเดิมนะคะ ก็จะง่ายขึ้นโอเคไหม ทีนี้ เมื่อน้ำ หยดออกจากวัสดุทั้งสี่ชนิดเนี่ยหมดแล้วครูโบก็จะเอาวัสดุออกแล้วเราก็จะมาสังเกตลักษณะ ปริมาณ สังเกตปริมาณของน้ำว่าปริมาณของน้ำแต่ละแก้วอ่ะของวัสดุแต่ละชนิดอ่ะมีขนาดลดลง มากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งเราก็จะได้คำตอบว่าวัสดุชนิดใด ที่สามารถดูดซับน้ำได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ มาค่ะมาทำการทดลองที่หนึ่งการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดเป็นอย่างไรในตอนที่หนึ่งนะคะหลังจากที่เราสังเกตเนื้อของวัสดุแล้วก็อภิปรายเกี่ยวกับประเด็นต่างๆไปแล้วนะคะก่อนจุ่มวัสดุตอนนี้บีกเกอร์ หรือภาชนะที่ครูโบนำมาใส่น้ำสีเขียว มีปริมาตรของน้ำเท่าไหร่คะสามร้อยมิลลิลิตรทั้งสี่ใบเลยใช่ไหมคะเริ่มแรกเลยครูโบจะจุ่มแผ่นพลาสติกลงไปนะคะ สิบวินาทีนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าครูโบยกขึ้นนะคะ รอจนน้ำหยดหมดนะคะ อ่าโอเค มาสังเกตปริมาตรน้ำกันนะคะครูโบขออนุญาตหันนะคะ ปริมาตรน้ำนะคะยังสามร้อยมิลลิลิตรเท่าเดิมนะคะ โอเค ต่อไปครูโบจะจุ่มผ้านะคะ ครูโบจะจุ่มผ้าลงไปนะคะ สิบวินาทีเหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า รอจนน้ำหยดหมดนะคะ ในระหว่างนี้เด็กๆก็สังเกตปริมาตรของน้ำนะคะว่าลดลงหรือว่าเท่าเดิมนะคะ โอเค ครูโบขออนุญาตหันบีกเกอร์นะคะ ปริมาตรของน้ำลดลงไปนะคะ นิดหน่อยนะคะลดลงไปนิดหน่อยนะคะ เราแต่ว่าเมื่อเทียบกับแผ่นพลาสติกแล้วลดลงไปเยอะกว่านะคะเรายังไม่ทราบคำตอบนะต่อไปกระดาษนะคะครูโบขออนุญาตขยำนะ สิบวินาทีเหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าครูโบนำขึ้นแล้วนะคะ ในระหว่างนี้เด็กๆก็สังเกตปริมาตรน้ำนะคะว่าปริมาตรน้ำเป็นอย่างไรนะคะ โอเค ครูโบขออนุญาตหันบีกเกอร์นะคะ ปริมาตรน้ำลดลงไปนิดหน่อยนะคะแต่ไม่แต่น้อยกว่า ผ้านะคะ ลดลงไปนิดหน่อยแต่ว่าน้อยกว่าผ้านะคะต่อไปอลูมิเนียมฟอยล์นะคะเหมือนเดิมครูโบขออนุญาตขยำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยกขึ้นนะคะอุ้ย ครูโบต้องใช้มือช่วยแล้ว โอเค มาดูปริมาตรน้ำนะคะครูโบขอหันนะคะ อ่าปริมาตรน้ำเท่าเดิมนะคะ จากที่เด็กๆอาจจะดูหน้าจอไม่ชัดนะคะแต่ว่าครูโบที่อยู่กับ บีกเกอร์นะคะจะสังเกตได้เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าบีกเกอร์ของ สองบีกเกอร์เลยนะคะสองบีกเกอร์นี้จะไม่เปลี่ยนแปลงคือมีปริมาณเท่าเดิมนะคะมีปริมาณน้ำเท่าเดิมคือสามร้อยมิลลิลิตรนะคะนั่นก็คือ บีกเกอร์ที่จุ่มพลาสติกกับบีกเกอร์ที่จุ่มอลูมิเนียมฟอยล์นะคะส่วนบีกเกอร์ตรงกลางสองอันนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือบีกเกอร์ที่จุ่มผ้ากับบีกเกอร์ที่จุ่มกระดาษนะคะโดย เมื่อเทียบแล้วอะไร ปริมาตรน้ำลดลงไปมากกว่าก็คือบีกเกอร์ของผ้านะคะลดลงไปเยอะเลยนะคะเมื่อเทียบกับ กระดาษนะคะนั่นแสดงว่าวัสดุชนิดไหนคะที่สามารถดูดซับน้ำได้ดีที่สุด อ่าได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะถ้าได้คำตอบแล้วก็บันทึกผลลงไปเลย บันทึกผลลงไปเลยค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ กิจกรรมที่หนึ่งการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดเป็นอย่างไรในตอนที่หนึ่งนะคะให้นักเรียน บันทึกผลลงไปเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นเราจะมาอภิปรายหลังทำกิจกรรมกันนะคะเพื่อง่ายต่อการตอบคำถามนะคะโอเคไหม มาค่ะมาบันทึกผลการทำกิจกรรมในตารางที่หนึ่งผลการสังเกตเนื้อวัสดุนะคะครูโบก็พาเด็กๆสังเกตแล้วใช่ไหมว่าทั้งพลาสติกผ้าฝ้ายกระดาษและอลูมิเนียมฟอยล์เนี่ยมีลักษณะรูพุนหรือไม่มีรูพุนและมีถ้ามีรูพุนเนี่ยมีขนาดเล็กปานกลางหรือว่าใหญ่ครูโบพาเด็กๆสังเกตแล้วถูกต้องไหมคะรวมถึงพาอภิปรายพาเป็นแนวทางแล้วว่าวัสดุชนิดใดที่ควรจะดูดซับน้ำได้ดีที่สุดเด็กๆสามารถเติมลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็หน้าถัดไปนะคะผลการอภิปรายเพื่อวางแผนตรวจสอบการดูดซับน้ำของวัสดุครูโบก็พาเด็กๆตรวจสอบแล้วว่าจะต้องใช้อะไรเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่ทำไมต้องทำแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะโอเคไหม และสุดท้ายเลยตารางที่สองผลการสังเกตระดับน้ำสีนะคะโดยก่อนจุ่มวัสดุลงไปเนี่ยปริมาณน้ำอย่างที่ครูโบบอกก็คือสามร้อยมิลลิลิตรถูกต้องไหมคะหลังจากยกวัสดุขึ้นแล้วเนี่ยปริมาณน้ำ อะไร ที่เท่าเดิมคะก็คือพลาสติกกับอลูมิเนียมฟอยล์ใช่ไหมคะมีปริมาณน้ำสามร้อยมิลลิลิตรเท่าเดิมอะไรบ้างที่ปริมาณน้ำลดลงก็คือผ้าฝ้ายกับกระดาษถูกต้องไหมคะก็ให้เด็กๆวาดรูปลงไปเลยนะคะโอเคไหมพร้อมกับระบายสีอะไรเอ่ยสีเขียวนั่นเองค่ะ มาอภิปรายหลังทำกิจกรรมที่หนึ่งการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดเป็นอย่างไรนะคะเพื่อง่ายต่อการตอบคำถามฉันรู้อะไรในตอนที่หนึ่งนะคะซึ่งจะอยู่ในหน้าไหนเอ่ย ซึ่งจะอยู่ในหน้า สี่สิบ และ สี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะมีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะให้เด็กๆแอบเปิดอ่านไปดูกันเลย ข้อหนึ่งนะคะเมื่อจุ่มวัสดุแต่ละชนิดลงในน้ำสีนักเรียนสังเกตเห็นอะไรเอ๊ตอนที่ครูโบจุ่มวัสดุทั้งสี่ชนิดลงไปในน้ำสีเขียวเนี่ยเด็กๆสังเกตเห็นอะไรคะ ก็เมื่อจุ่มผ้าฝ้ายและกระดาษลงในน้ำสี ผลที่เกิดขึ้นคือปริมาณน้ำสีในแก้วลดลงใช่ไหมคะ หรือบีกเกอร์ถูกต้องไหม ส่วนแผ่นพลาสติกและแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์มีปริมาณน้ำสีเท่าเดิมนั่นเองค่ะ ข้อสอง วัสดุใดดูดซับน้ำได้ วัสดุใดดูดซับน้ำได้มาก และวัสดุใดดูดซับน้ำได้น้อย รู้ได้อย่างไร กระดาษและผ้าฝ้ายเป็นวัสดุที่มีสมบัติดูดซับน้ำได้ดี ถูกต้องไหมคะ และผ้าฝ้ายดูดซับน้ำได้ดีกว่ากระดาษ เพราะปริมาณน้ำสีในแก้วที่จุ่มผ้าฝ้ายเหลือน้อยกว่าปริมาณน้ำสีในแก้วที่จุ่มกระดาษนั่นเองค่ะ สาม วัสดุใดดูดซับน้ำไม่ได้ แล้วรู้ได้อย่างไร วัสดุที่ดูดซับน้ำไม่ได้นะคะ ก็คือแผ่นพลาสติกและอลูมิเนียมฟอยล์นั่นเองค่ะ ที่มีสมบัติไม่ดูดซับน้ำนะคะ รู้ได้จากปริมาณน้ำสีเท่าเดิม ก็คือยังอยู่ที่ สามร้อย มิลลิลิตรเท่าเดิมนะคะ ข้อสี่ เมื่อเปรียบเทียบวัสดุที่ดูดซับน้ำได้ วัสดุชนิดใดดูดซับน้ำได้ดีกว่ากัน แล้วรู้ได้อย่างไร เมื่อเรามาเปรียบเทียบกันแล้ว อะไรดูดซับน้ำได้ดีกว่ากันคะ ผ้าฝ้ายดูดซับน้ำได้มากกว่านะคะ เพราะเมื่อจุ่มผ้าฝ้ายในน้ำสี ปริมาณน้ำสีที่เหลืออยู่ในแก้ว มีปริมาณน้อยกว่ากระดาษนั่นเองค่ะ แล้วในขณะที่แผ่นพลาสติกกับอลูมิเนียมฟอยล์ ปริมาณน้ำเป็นไงคะ ปริมาณน้ำเท่าเดิมนั่นเองค่ะ ข้อห้านะคะ จากกิจกรรมนี้นักเรียนค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการดูดซับน้ำของวัสดุ พบว่าผ้าฝ้ายดูดซับน้ำได้มากกว่ากระดาษ โดยสังเกตจากปริมาณน้ำสีในแก้วที่จุ่มผ้าฝ้ายเหลือน้อยกว่าปริมาณน้ำสีที่ในแก้วที่จุ่มกระดาษ ส่วนพลาสติกและอลูมิเนียมฟอยล์ไม่ดูดซับน้ำ โดยสังเกตจากปริมาณน้ำสีที่อยู่ในแก้วมีปริมาณเท่าเดิมนั่นเองค่ะ ข้อหก สรุปกิจกรรมนี้ได้อย่างไร เรามาร่วมกันสรุปกิจกรรมนี้กันค่ะ วัสดุแต่ละชนิดนะคะ ดูดซับน้ำไม่เท่ากัน บางชนิดดูดซับน้ำมาก บางชนิดดูดซับน้ำน้อย บางชนิดไม่ดูดซับน้ำเลยค่ะ ฉันรู้อะไรอย่างที่ครูบอบอกนะคะ ว่าตอนที่หนึ่งจะอยู่ในหนังสือ แบบบันทึกกิจกรรม วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในหน้า สี่สิบ และหน้า สี่สิบเอ็ด นะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันค่ะ ซึ่งคำตอบก็อยู่ในที่เราอภิปรายไปเมื่อกี้กันนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างเฉลยกิจกรรมที่หนึ่ง การดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดเป็นอย่างไรนะคะ โดยในตารางที่หนึ่งที่ครูโบพาเด็กๆสังเกตเนื้อวัสดุนะคะ พลาสติกไม่มีรูพรุนนะคะ ผ้าฝ้ายมีรูพรุนและรูพรุนค่อนข้างใหญ่นะคะ กระดาษมีรูพรุนและรูพรุนค่อนข้างเล็ก อลูมิเนียมฟอยล์ไม่มีรูพรุน ผลการอภิปรายที่เราอภิปรายกันไป วัสดุที่ดูดซับน้ำได้ดีที่สุดคือ ผ้าฝ้ายนั่นเองค่ะ ผลการอภิปรายเพื่อวางแผนตรวจสอบการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะครูโบก็พาเด็กๆอภิปรายกันถูกต้องไหมคะนำวัสดุที่ต้องใช้มาทั้งหมดกี่ชนิดคะสี่ชนิดนะคะนำน้ำแก้วน้ำมาใส่น้ำจำนวนสี่ใบค่ะรินน้ำสีลงในแก้วแต่ละใบเท่ากันหรือไม่เท่ากันคะต้องเท่ากันนะคะโดยมีความสูง ครึ่งหนึ่งของแก้วน้ำแต่ละใบถูกต้องไหมคะตัดวัสดุแต่ละชนิดให้มีขนาดเท่ากันหรือไม่เท่ากันคะเท่ากันนะคะโดยให้กว้างเท่าไหร่คะกว้างสิบห้าเซนติเมตรและยาวยี่สิบเซนติเมตรนั่นเองค่ะจุ่มวัสดุลงในน้ำสีโดยจุ่มวัสดุในให้จมในน้ำทั้งชิ้นนะคะ จุ่มวัสดุลงในน้ำสีเป็นเวลาสิบวินาทีนะคะสิ่งที่ต้องสังเกตหลังจากยกวัสดุขึ้นจนไม่มีน้ำสีหยดออกจากวัสดุคือสังเกตปริมาณน้ำที่เหลืออยู่ในภาชนะนั่นเองค่ะ ก็นี่ก็คือผลตารางที่สองนะคะผลการสังเกตระดับสีของน้ำนะคะจะเห็นว่าครูโบวาดรูปให้พลาสติกให้ ภาชนะที่ใส่ จุ่มน้ำพลาสติกกับอลูมิเนียมฟอยล์เนี่ยมีปริมาณน้ำเท่าเดิมนะคะส่วนผ้าฝ้ายมีปริมาณน้ำลดลงเยอะที่สุดและกระดาษมี ปริมาณน้ำลดลงเล็กน้อยนะคะอืมก็ให้เด็กๆวาดรูปพร้อมระบายสีเขียวลงไปเลยนะคะ ตัวอย่างเฉลยฉันรู้อะไรในตอนที่หนึ่งนะคะมาดูคำตอบกันค่ะ ข้อหนึ่งนะคะสิ่งที่ต้องจัดให้แตกต่างกันในกิจกรรมนี้คืออะไรอะไรที่เราทำให้มันแตกต่างกันคะในกิจกรรมนี้คำตอบก็คือวัสดุที่นำมาตรวจสอบการดูดซับน้ำนะคะก็ได้แก่พลาสติกผ้าฝ้ายกระดาษและอลูมิเนียมฟอยล์นั่นเองค่ะ ข้อสองสิ่งที่ต้องจัดให้เหมือนกันในกิจกรรมนี้คืออะไรอะไรที่ต้องให้เหมือนกันคะเหมือนกันเท่านั้นห้ามแตกต่างกันเด็ดขาดคำตอบก็คือหนึ่งปริมาณน้ำสีในแก้วแต่ละใบครูโบใช้น้ำกี่มิลลิลิตรคะสามร้อยมิลลิลิตรหรือครึ่งหนึ่งของบีเกอร์ถูกต้องไหมคะสองขนาดของแก้วน้ำและวัสดุแต่ละชนิดขนาดของบีเกอร์ที่ครูโบใช้ก็คือหกร้อยมิลลิลิตรเท่ากันและวัสดุแต่ละชนิดครูโบก็ตัดให้มีขนาดกว้างสิบห้าเซนติเมตรยาวยี่สิบเซนติเมตรเท่ากันนั่นเองค่ะสามเวลาที่จุ่มวัสดุแต่ละชนิดลงในน้ำสีครูโบใช้เวลาสิบวินาทีนะคะสี่พื้นที่วางแก้วน้ำที่อยู่ในระดับเดียวกันครูโบวางไว้บนโต๊ะที่อยู่ในระดับเดียวกันนะคะและห้าวิธีการจุ่มวัสดุในน้ำสีครูโบใช้วิธีการจุ่มแบบเดียวกันนะคะ ข้อสามนะคะสิ่งที่ต้องสังเกตตลอดกิจกรรมนี้คืออะไรก็คือสังเกตลักษณะของเนื้อวัสดุแต่ละชนิดและปริมาณน้ำสีที่เหลืออยู่ในแก้วน้ำแต่ละใบนั่นเองค่ะ ข้อสี่ วัสดุใดดูดซับน้ำสีได้ดีที่สุดแล้วรู้ได้อย่างไร อะไรดูดซับน้ำได้ดีที่สุดคะคำตอบก็คือผ้าฝ้ายนั่นเอง ดูดซับน้ำสีได้ดีที่สุดนะคะ แล้วเรารู้ได้อย่างไร เรารู้ได้โดยปริมาณน้ำสีที่เหลืออยู่ในแก้วเนี่ย พบว่าเหลือน้ำสีอยู่ในแก้วน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ เมื่อเทียบกับ พลาสติก อลูมิเนียมฟอยล์ แล้วก็ กระดาษนั่นเองนะคะ ข้อห้านะคะ จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการดูดซับน้ำสีของวัสดุ เมื่อจุ่มวัสดุแต่ละชนิดลงในน้ำสีแล้วยกขึ้น พบว่าวัสดุที่ดูดซับน้ำสีได้คือผ้าฝ้ายกับกระดาษนั่นเองค่ะ สังเกตจากน้ำสีที่เหลืออยู่ในแก้วมีปริมาณน้อยลงนะคะ วัสดุที่ดูดซับน้ำได้ดีที่สุดคือผ้าฝ้ายนะคะ สังเกตจากน้ำสีที่เหลืออยู่ในแก้วมีปริมาณน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ และวัสดุที่ดูดซับน้ำสีไม่ได้คือพลาสติกและอลูมิเนียมฟอยล์นะคะ สังเกตจากน้ำสีที่เหลืออยู่ในแก้วมีปริมาณเท่าเดิมก็คือ สามร้อยมิลลิลิตรนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมที่หนึ่ง การดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดเป็นอย่างไรในตอนที่หนึ่งนะคะ ในชั่วโมงถัดไปเราก็จะไปทำตอนที่สองกัน ให้เด็กๆอ่านล่วงหน้าไว้เลยนะว่าตอนที่สองครูโบจะต้องทำกิจกรรมอะไรให้เด็กๆได้ดูได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย